สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีดอกกุหลาบสีสวยๆนะคะ มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสองสีนะคะเพื่อน สีนี้นะคะจะเป็นสีขาวอมส้มนะคะ ดูลวดลายของนางนะคะ ก็มีความสวยน่ารักนะคะ แปลกแหวกแนวเลยค่ะ ได้มาสองต้นนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเพื่อน จะเป็นสีขาวนะคะ ปนสีชมพูเข้มนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าดูอ่าเพลินๆอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แต่ถ้านางบานเต็มที่นะคะ สีนางจะจืดลงค่ะเพื่อน ก็ได้มาใหม่ทั้งสองต้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงกระถางนะคะ ก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนได้ชมกัน เห็นสีนางแปลกๆนะคะ แต่ว่าส่วนชื่อนะคะ เราไม่ค่อยรู้นะคะ นางน่าจะมีชื่อของนางนะคะเพื่อน นี่นะคะ ดอกตูมนะคะ จะมีลักษณะสีแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีแบบว่าอ่าปนๆลายๆนะคะ นี่ดูนะคะว่านางมีกลีบที่ซ้อนเยอะมากเลยนะคะ ดอกนางนะคะจะไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อน จะดอกแบบว่ากลางๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่แบบดอกตูมนะคะ ก็แล้วจะมีสีแดงนะคะ สีแดงปนขาวนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราไม่ได้มานะคะ ก็จะได้แค่สองสี สีส้มกับสีชมพูนะคะเพื่อน ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ สีดอกกุหลาบของเรานะคะ ได้มาสองต้นนะคะ อ้อและอีกอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเข้าหน้าร้อนนะคะ ดอกกุหลาบของเรานะคะ จะได้ผลกระทบทำให้ดอกกุหลาบของเรานะคะ ดอกเล็กลงนะคะ แล้วก็การออกดอกจะน้อยลงด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอ่าบ้านไหนนะคะ เลี้ยงกุหลาบเอาไว้แล้วออกดอกมาเล็กลงนะคะ เราก็สามารถตัดทิ้งไปก่อนได้นะคะ เพราะว่าเราจะทำการเลี้ยงต้นไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ดอกกุหลาบออกมาก็จะดอกแคะแกรนค่ะเพื่อน จะทำให้ไม่ค่อยสวยด้วยนะคะ ทางที่ดีเราก็ตัดหรือเล็มทิ้งไปก่อนได้เลยนะคะ พอหน้าหนาวนะคะ ดอกของกุหลาบนะคะ ที่เราเลี้ยงไว้ก็จะกลับมาดอกโตเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนกุหลาบที่เรามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าออกดอกรุ่นใหม่มาแล้วดอกเล็กลงเราก็จะทำการตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะ เลี้ยงลำต้นเอาไว้ค่ะ นี่ของเรายังได้ดอกดีอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพอหมดรุ่นนี้เราก็จะทำการตัดให้หมดเลยค่ะเพื่อน แล้วก็บำรุงต้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนนะคะมาดูดอกกุหลาบสีน่ารักน่ารักหวานๆกันแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ